โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธี ใส่ ยู ไอ นะครับ ยู ไอ หรือว่า skin หรือธีมของ Cabal นะครับ เหมือนเนี่ยของผม จะมีอย่างนี้นะเห็นไหม มีรูป ถ้าเป็นแบบของของเดิมๆมันจะไม่มีครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ เห็นไหม มันจะมีพวกสีสวยหน่อย แล้วก็สีเลือดนะครับ สีพวกนี้เห็นไหม สีเขียว สีแดงครับ ผมจะสอนวิธีใส่ครับ ส่วนลิงก์ ลิงก์โหลดเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ ด้าน ด้าน ด้านล่างคลิป ไอ้ด้านล่างไอ้นี้ลิงก์ผมนะครับ ก่อนอื่นก็เข้ามาที่ไฟล์ของ Cabal นะครับ อันนี้ก็เปิดหาตำแหน่งครับ คุณเก็บไว้ตรงไหนก็เข้ามาหานะครับ อ่า อ่ะ นี่ครับ ถ้าเข้ามาแล้วก็เข้ามาที่ไอ้ไอ้ตรง Data ตรงนั้นครับ แล้วกดตรงที่คำว่า ยู ไอ นะครับ เนี่ยมันจะมีคำว่าทีมมันเห็นไหม อันเนี้ยถ้าเราโหลดเสร็จนะครับ มันจะได้แบบเป็นตัว ตัวมาอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็มาแตกไฟล์มันจะได้เป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหม ทั้งหมดเลย อันนี้เราไม่ต้องก๊อปนะเราแค่เอาแค่ไฟล์มันนะครับ อันเดียว แล้วก็ ผมแนะนำนะครับ เซฟ เซฟอัน อัน อันเก่าไว้นะครับ เวลาเรา เราอยากเปลี่ยนกลับเป็นอันเดิมเนี่ย เราก็สร้าง สร้างไฟล์ไว้นะครับ เป็นไฟล์ว่า อ่า skin skin Cabal เก่าอย่างนี้ครับ เขียน เขียนอะไรไปก็ได้ ถ้าที่เราจำได้ ก็กดคัดลอกนะครับ คัดลอกแล้วก็เอามาวางในนี้นะครับ แล้วก็เก็บไว้ที่ไหนเท่าที่ ที่เราจำได้ แล้วก็เก็บไปนะครับ ของผมไม่เก็บนะ ผมลืมอยู่แล้ว เสร็จปุ๊บเราก็เอา เอา เอาตัวที่เราโหลดนะครับ เอาตัวที่เราโหลดก็จะคัดลอกหรือว่าจะลากนะ ก็คัดลอก แล้วก็ มากดในนี้นะครับ แล้วก็กดวางนะครับ แต่ต้อง ต้องลบ ลบตัวเก่าทิ้งก่อนนะครับ แบบเราคัดลอกเก็บไว้แล้วก็ลบตัวเก่าทิ้ง แล้วก็ วางทับไปนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ออกเกมเข้าใหม่มันก็จะได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ระวัง ส่วนข้อระวังนะครับ ระวังไฟล์มันเสียนะ จะได้โหลดเกมใหม่ แล้วก็ระวังลบตัวผิดนะครับ น่าจะแค่นี้นะครับ น่า น่าจะเข้าใจกัน โอเคครับ ขอบคุณครับ